สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับในช่วงของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม เออ Roblox เช่นเคย วู้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ด่านอันนี้กันนะคะ ไป <coughs> อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ ไม่ใช่ด่านอันนี้สิด่านเออ เพื่อนบ้านอ่ะ ค่ะทุกคน ขาด นั่นแหละขาด ไป จะมาขาดซ้ำ อีก โอ้ย อีกแล้วนะ อุ๊ย สามารถกระโดดไปป้าขึ้นบ้านได้ด้วยอะค่ะทุกคน มึงอะ คะทุกคน สู้ของมึงอะ คะทุกคนไป ไม่ใช่มึงอะ คะทุกคน สู้ของมึงอะ คะทุกคนไป สามารถเก็บอันนี้ไปด้วยด้วยนะคะ แต่ฉันตอบ แต่ฉันว่างไป ฉัน ฉันวางไปเถอะ วางไปสิ มึงนี่ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนบ้านกันดีกว่าปะ ไป คลิปนี้ฉันจะเล่นประมาณสองด่านนะคะ ด่านเพื่อนบ้านกับด่านครูมิทีนะ อุ๊ย อืม เป็นอะไรมากปะ ปะ ไป มันเหมือนจริงเลยเนาะค่ะทุกคน ขาด นั่นแหละขาด ไป จะมาขาดซ้ำอีก อ้าว ไม่มีใครไปเลยเหรอ ฮะ ไม่มีใครไปเลยเหรอ เสียงเหมือนของจริงเลยอะ ค่ะทุกคน ขาด นั่นแหละขาดปะ โอ๊ย มึงจะมาแจ้งเตือนหาแม่มึงอะ ไป เอาแค่นี้พอ นี่อะไรอะ ฮะ ไปสิ เอาเปิดไม่ได้ ขาดทุกคน ขาด นั่นแหละขาด ไป จะมาขาดซ้ำอีก มันมี มันมีอันนึงไหมอะ ที่มันสามารถขึ้นบันไดได้อะ นี่ไง เดี๋ยวเราขึ้นบันไดก่อนดีกว่าปะ ปะ ไปอันนี้ อันนี้อะไรอะ เปิดไม่ได้อะ อ้าว มีอันนึงอะ คืออะไรอะ ต้องเอากุญแจสีฟ้ามา ค่ะทุกคน ขาด นั่นแหละขาด ไป อุ๊ย เอ้า ไม่ทันเลย เป็นอะไรมากปะ ปะ ไป จะมาปะซ้ำอีก ไม่มีใครนี้เลยเหรอ ไม่มีใครช่วยฉันเลยเหรอ ไป นั้น นั้นไปเล่นด่านอื่นค่ะทุกคนบ๊ายบาย มาตอนนี้ก็จะมาเล่นด่านครูพิธีนะคะไป
I will make sure you'll never bother me again.
ไป ไปสิทำไมมึงไม่ไปอันนี้อะไรอ่ะฮะ
Stay out of my house, you little brat.
เอาแล้วฉันได้อันนี้มาจากไหน อ่ะ
<laughs>
อุ้ยเอาฉีดได้ด้วย
This will always be my favorite show.
คุณต้องครูพิธีอยู่ไหนอะเอ้า แล้วผู้หญิงมาส่งอันอีกอุ้ย แล้วเพื่อไปเอาไดนาไมต์มาจากไหนอ่ะฮะ อ้าว
You rubbish
มีระเบิดอยู่ข้างหลังเป็ดอ่ะมันไม่ใช่เป็ดดิเพนกวิน
prankster!
ค่ะทุกคนขาดนั่นแหละเอ้าไม่ได้เพนกวินมาเลยอ่ะ อ๋อเพนกวินมีระเบิด อ๋อ เพนกวินระเบิดอุ้ย
Child, don't you know I'm my beautiful hair?
สามารถสกัดคุณพิธีได้ด้วยเป็น แบบ
Everyone must be so jealous.
ไปสิ
Little child,
ทำไมมึงไม่ไปวะ
don't you know I'm smarter than you?
โอ้ย อีกแล้วนะ
I will make sure you'll
อุ้ยแสดงว่าคุณพิธี ต้องตายแน่เลยอะ
never bother me again.
เอา ไม่โดนอีก เป็นไรมากปะ ปะไป ไปสิทำเอานี่ไงไดนาไมต์ใช่ปะ
You rubbish prankster!
ตอนนี้ครูพิธีไล่ไล่เพื่อนอยู่เนี่ย โอเค ฉันได้ไดนาไมต์มาเอาไว้ยิงครูพิธีเอาไป อันนี้ไดนาไมต์เหรอ มันมีระเบิดนี่อีกอะ มันเป็นเมืองแร่แต่มันเป็นระเบิดนั่นแหละ วางกับดักเอาไว้ วางกับดักสิเอา เสียงเหมือนครูพิธีเลยเนาะค่ะทุกคนจริงเลยอะเอา
You rubbish prankster!
เอาแล้วไปโดนมันทำไมอะ โอ้ยดูดีดีนะที่ครูพิธีไม่ได้มามาหาเราอะค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป
You rubbish prankster!
อุ้ย ฉันว่าต้องจัดการครูพิธีไหมอะมันมันนี่มันไอ้นี่ไม่ดีอะค่ะทุกคน ขาดนั่นแหละขาดไป
I will punish you, you
สามารถวาง ซี สี่ดูนะระเบิดระเบิดซี
little rascal!
สี่ อะ บอกเลยนะว่าระเบิด ซี สี่ นี่อันตรายมากถ้าโดนนี่ตายเลยค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาด
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
ทำไมเสียงดังอะครูพิธีมาแล้วเหรอ ฮะมาแล้วเหรอ อุ้ยเอา
I will make sure you'll
สามารถวางซี สี่ ได้ ด้วยวาง ซีสี่
never bother me again.
ก่อน มาพอดีไหมอะ โอ๊ย ไม่โดนนะเอามันระเบิดไฟ
Oh,
ตายแล้ว
back again?
โดนระเบิดจนตายเป็นอะไรมากปะ
Ah,
ปะไป
I'm looking forward To having my favorite.
อย่าซูมใกล้ดิ
Stay out of my house, you little brat!
ซูมไปชอบซูมใกล้เนาะ ฉันจะไปชั้นสามยังไงอะชั้นสามอะ ขึ้นไปไม่ได้ไม่มีบันไดให้เลยเหยียบหน้าต่างก็ได้โอเคทยอยขึ้นไป ขึ้นไปชั้นสาม เพื่อมาคอยยิงครูวิธีอะค่ะทุกคน
Time to party!
ขาดนั่นแหละขาดว้าย ตอนนี้แบตเตอรี่ฉันลดลงอะ อุ้ย
I will punish you, you
ทุกคนเห็นรูปมหัศจรรย์ปะที่เป็นรูปแบบเหมือนคำเตือนอะ
little rascal!
นั่นแหละเป็นรูปมหัศจรรย์ค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาด บอกว่าอย่าซูมใกล้ ไปไม่ได้นะ
I will hang you by your tail, you
ซูมไม่ ซูมใกล้ตลอดอันนี้อะไร อ่ะปีกเหรอ อ้าวปีกใช้ Robux อีก ลูกพี่อยู่นู่นใช่ปะนั่นแหละ เอ้ามันได้ตามเพื่อนเหรอ อ๋อมันมันไปนี่หรือเปล่าทำงานหรือเปล่าค่ะทุกคน จริงๆฉันต้องวาง ซี สี่เอาไว้อะระเบิด ซี สี่อะ
Oh, what a pleasant day it is.
นั่นเนี่ยมันเห็นแล้วน่ะเห็นปะ มันอ้อมมาอ้าวมัน มันไล่ฉันไม่ได้ไล่เพื่อนหรอกอ้าว ไล่เพื่อนจนตายเลยไปเลยมากปะ ปะไป แล้วตรงตรงไฟคืออะไรอ่ะน่าจะเป็นที่ฉีดไฟมั้งไป โอ้ยอีกนานไหมอีกนานไหมจะมาตกซ้ำอีก อุ้ยไม่ดูนะอุ้ยไปสิ
I will get you now, rat, and skin you alive!
ตายแล้ว คุณวิธีตายไปแล้วแล้วมัน
I'm going to punish you real bad,
แล้วมันเห็นลูกอัศ เจรีแปลว่ามันเห็น
little cat.
ใครสักคนหนึ่งอ่ะค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาด สามารถวางในไม้ได้ด้วยมันก็จะระเบิด
I will hang you by your tail, you rat!
ฉันอยากรู้สึกอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะฮะ อุ๊ย แพนกวินระเบิดเหรอ <coughs> แพนกวินระเบิดแต่ไม่ระเบิดเลยอ่ะ อุ้ยเอา ทำไมเวลาอยู่ระเบิดชอบโยนไปทุกทั่วเนาะ เอาไว้ยิงครูไม่ทีอะให้มันตายอะค่ะทุกคนมึงอะคะทุกคนข้างหัวมึงอะคะทุกคนไป <coughs> ฉันจะไปเอายังไงอะคุณพี่อยู่แถวนั้นน่ะ ไหนมาอีกแล้วมาตลอดเลยเนาะ วางระเบิด ซี สี่ อยู่ตรงนี้ ซี สี่ วางไปสิเอาวางไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ยตายอีกแล้วน่ะ
Little child, don't you know I'm
We have a visitor.
smarter than you?
เวลาสิบโมง ไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ ไม่มีไม่มีใครไปโลกคุณวิธีมาเลยหรอ ฮะ
I look fabulous today.
มันมาแล้วนะ
<laughs>
วางซีสี่ตรงนี้ซีสี่อ้าวไม่ได้แล้วน่ะ
I will punish you, you little rascals.
โอ้อ้าว ตายเลยเลยอะ <laughs> ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะตายไปแล้ว แต่ปรากฏว่าคุณวิธีตายแทน อ้าว เรียบร้อย ดีมาก เป็นไรมากปะ ปะไป
You rubbish prankster!
นั่นคุณวิธีเจอใครอีกแล้วน่ะ โอ้ยเดินไปสิ จะหันทำไมนักหนา มึงนี่ชอบหันเนาะ ไม่ยอมไปเนี่ย เป็นอะไรมากปะ ปะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ
Stay out of my house, you little brat!
สี่สี่ สมมติกูอ้าว ทุกคนคุณวิธีแขนขาดเลยอะออกไปทางหน้าต่างก่อน <laughs> เป็นอะไรมากปะ ปะไป
I'm going to punish you real bad.
เอ้า
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
เอ้าคุณวิธีอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ แล้วเดินมาคุณวิธีอยู่นี่ได้ไงอะฮะ คุณวิธีอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้ตาฝาดนะฉันเห็นจริงๆอะ ถ้าถ่ายคลิปน่าจะเห็นแหละ ตอนแรกคุณวิธีตรงนู้นไม่ใช่เหรอแล้วเดินมาทำไมคุณวิธีตรงนั้นน่ะ หรือว่าคุณวิธีมีพลังวิเศษอะมันวาร์ปเอาอะค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป แล้วก็ต้องไปเก็บมาใหม่เลยอะ
Oh, what a pleasant day it is.
เสียงนี่ใกล้มากเนาะ แต่ทำไมมาแล้วจะไปเอาระเบิดยังไงอะระเบิดตรงนู้นอะ
Stay out of my house, you little brat!
นี่อะไร อะ ปืนเยอะแล้วอันนี้ก็มีธนูอีกเอ้า แล้วอะไรปลิวลงมาเลยน่ะฮะ ตัวนี้มีปืนด้วยนะ เออเก็บปืนขึ้นมา ไปสิ ทำไมมึงไม่
I will make sure you'll
ไปวะ
never bother me again.
ไป ปึ๊บ
You rubbish
สี่สี่แทนนี้
prankster! Uh, I look fabulous today.
จบ
<laughs>
ไป จรวดนี่คืออะไรอ่ะฮะ อ้าว ยิงคนได้ด้วย ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้จะ ประมาณเออสามด่าน
You are back again?
ประมาณหลายด่านเนาะ ฉันไม่แน่ใจว่าด่านที่สามกับด่านที่สี่คือด่านอะไร คุณนุ้ยอยู่นิ่งอ่ะ เอายิงไม่ได้หรอ
Today's the day I make the front cover of the paper.
แล้วคุณวิธีอยู่ ไหนอะสกัดคุณวิธีก่อนค่ะทุกคน
I mean, who else could it be?
ขาดนั่นแหละขาด ตอนนั้นตอนนั้นอะเมื่อกี้คุณวิธีอยู่ตรงนี้ใช่ปะอุ้ยฉันเดินไปคุณวิธีอยู่ตรงนู้นได้ไงอะเอาอุ้ ย
I will hang you by your tail, you rat!
อุ้ยอุ้ย มันมาแล้วน่ะเอาซีสี่ไม่ได้อ้าวแล้วซีสี่จะเข้าพวกเดียวกันทำไมอะ
Little child,
นั่นตายแล
don't you know I'm smarter than you?
้ ว สมหน้า <laughs> คุณพิธีตายไปแล้ว ตายไปแล้วเนื่องจากโดนระเบิดซีสี่อ่ะค่ะทุกคน ถ้าระเบิดซีสี่เราไปเหยียบมันก็ต้องต้องระเบิดปะอุ้ยอย่าไปนูเดี๋ยวก็ตายเอาหรอกอุ้ยระเบิดเลยอ่ะไปทำไมเอาสลุดจะโยนซ้ำทำไมเนี่ยฮะ
Today's the day I make the front cover of the paper.
ไปไปไป ไปไปไปต่อไปต่อ
I mean, who else could it be?
ไป สิ จะไปยังไงอะขึ้นชั้นสามก่อนอึ๊บไปชั้นสามดีชั้นสามเรียบร้อยรอคุณวิธีมาจะได้เอาระเบิดไปเยอะไปไปทำใส่จะได้มันตายฉันลองปล่อยเดนไม้กับระเบิดออกมาก่อนโอ้ยอย่าเดินไปดี
Time to party!
เดี๋ยวมันตายเอาหรอกมันจะโดนทำไมคุณวิธีอยู่ไหนอะโอ้ยเอาเย่มาบ้านคุณวิธีได้แล้ว
<laughs> This will always be my favorite show.
เปิดประตูได้ด้วยนะ โอ้
You rubbish prankster!
ย อุ้ยมีหน้าต่างอยู่ออกจากหน้าต่างวืบ <laughs> หน้าต่างปิดเฉยเลยอ่ะเป็นเลยมากปะปะไปปะเล่นด่านอื่นกันด่านที่สามจะไปด่านอะไรไปดูกันมาแล้วที่สามคือด่านปลูกต้นไม้นั่นแหละไปเลยมากปะปะไปไปสิทำไมมึงไม่ไปวะแล้วต้นใครอะใหญ่ขนาดนั้นน่ะของเพื่อนเหรออุ๊ยขายได้ร้อยสิบสามเลยเหรออุ๊ยอุ๊ยดอกไม้ฉันเป็นสีนี้เลยอะอ้าวเป็นสีขาวเฉยอ้าวต้นไม้นี้มันอยู่ตรงกลางอะเป็นอะไรมากปะปะไปนี่ต้นอะไรอะทำไมใหญ่ขนาดนั้นน่ะมะพร้าวเหรอทำไมใหญ่จังอะใหญ่มากอุ้ยอุ้ย ฉันว่าไอ้ต้นนี้อยู่บ้านฉันปะ ทำไมของฉันมันเหมือนมันเหมือนมีอะ อยู่ของเพื่อนมั้งไป โอ๊ยอีกนานไหมอีกนานไหมจะมาดูซ้ำอีก นี่ไงตู้ของฉันเอง ไม่เราเอามาสูสิ ฉันได้มาแล้วใหญ่มากเลยอะเราเอาไปขายดูก่อนว่ากี่บาทนะคะ เอาแล้วต้นนี้ไปไหนอะ อันใหม่ๆนี่เป็นดอกไม้อะนี่ไง ดอกไม้ใหญ่ๆอะ อึ๊บเก็บขึ้นมา เก็บสิ อุ้ย ทำไมดอกใหญ่ขนาดนั้นน่ะ โอเค กี่บาท อุ้ยสามแสนสามแสน สามแสนสี่เลยเหรอ เราขายให้หมดก่อน อึ๊บ ขายได้เยอะนะ อุ้ยพวกเรานี้มาจากไหนอะสีทองด้วยนะ แก้วมังกรแน่เลยขาดเอาควรขาดนั่นแหละขาดไป ซื้อร้านค้าก่อนมีอะไรบ้าง ไม่มีของโหดเลยอะต้นนี้ฉันเคยซื้อมาอันหนึ่ง แต่ฉันไม่รู้ว่าอยู่ไหนอยู่ตรงเนี้ย นี่ นี่ โอ้ยไม่ดอกเลยจังอะ นี่ไงได้มาแล้วฮ่าที่ฉันปลูกเอาไว้ ฉันว่าฉันว่าปลูกของฉันเริ่มเริ่มรวยขึ้นละมึงจะซูมใกล้ทำไม เดี๋ยวมันก็ไอ้นี่เอาหรอก มึงนี่ซูมก็ชอบซูมใกล้ ขายได้กี่บาทนะ อุ๊ยแสนสี่ เออรู้สึกดีนะรู้สึกดีแต่เงินฉันเหลือเหลือสามพันล้านบาท โอเค ไปสิเอา ไม่มีอะไรเลยอ่ะขอทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป เราไปซื้อบัวรดน้ำก่อนฉันว่า ต้นไม้ฉันโตหมดแล้วนะเพราะว่า มันรอนานมากอุ๊ย อันนี้ได้สองอัน ฉันฉันรู้อยู่อันนี้กี่บาทหนึ่งล้านหนึ่งพันล้านบาท อุ๊ยอันนี้อันนี้อุ้ยอันนี้ตักกากกว่าฉันอีก ของฉันน่ะรวยกว่าอุ้ยทำไมอันนี้มันใหญ่ขนาดนั้นน่ะอุ้ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เนี่ยอันเนี้ยของฉันเองเหรอ นึกว่าของเพื่อน ของฉันเองทำไมใหญ่ขนาดเนี้ย อุ้ยใหญ่มาก เย้ใหญ่มากเลยอะไปเลยมากปะปะไป แล้วต้นสตรอเบอรี่อยู่ไหนอะฮะสตรอเบอรี่อะอันนี้ไงสตรอเบอรี่ เย้อ้าวสตรอเบอรี่ไปไหนอะ ได้แล้วสตรอเบอรี่อุ้ยเรืองแสงด้วยนะ ถ้าเอาไปขายได้เยอะก็ได้ มา <coughs> กี่บาท อุ้ย อุ้ย สิบสองล้านเลยเหรอ อันนี้ขนาดนี้มันทำไมมันขายได้เยอะจังอะ อุ้ยสิบสองล้านเลยเหรอ สิบสองล้านบาท ขายได้เยอะเนาะ อุ้ย ฉันว่าถ้าเป็นเรืองแสงเนี่ยอาจได้เยอะนะเดี๋ยวเราเอาเอาออกมาก่อน ไปสิฉันจะเอาลูกใหญ่นั่นแหละ เอามันจะไปเอายังไงเนี่ย ฮะ มันตรงอ่ะ จะไปเอายังไง ไปเอายังไงอ่ะ มันมีแต่ลูกแบบเนี้ย โอ๊ย มันยากอ่ะ ปีนยากมาก ปีนสิ ปีนยากเนาะ ต้นที่ฉันซื้อมามีแต่อันแพง โอ๊ย ไป อุ๊ย เก็บสิ มีสองอันน่ะ เดี๋ยวเราเอานี้ไปขายก่อนนะ อันนี้ได้แสนสองเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ดิ สิบสองล้านเลย นี่ไง เอ้า โดนแช่แข็งด้วย น่าจะหลายบาทนะ แช่แข็งอ่ะ มาได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดล้านบาท อู้ อุ้ย อุ้ย ขายได้เยอะมากเลยนะ อุ้ย มีไข่ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะวางดู <coughs> ข้ามไม่ได้นะ ข้ามใช้ Robux อุ้ย ฉันไปเก็บลูกสตรอลูกไอ องุ่นดีกว่าจะจะเขาไม่เรียกองุ่นสิ คืออะไรไม่รู้เนี่ย เรื่องแสงเนี่ยเห็นปะ โอ้ยมันเก็บยากอะมันมีหลายอันนะ อึ๊บ เย้ เอา อุ้ยไปสิ มันติดอ่ะ แล้วมันจะปีนต้นไม้ไผ่ทำไมฮะ หลายรอบปะนะ มันเรืองแสงแล้วมันก็มีอันนี้ด้วยนะ มันจะแจ้งเตือนทำไมนักหนา กี่บาท ลูกเนี้ยกี่บาทนะ อย่าบอกนะ อุ้ยสองล้านบาทเองอะ ขายได้เยอะเนาะรู้สึกว่าดีมาก เอ้า เอ้า มันไม่กลายเป็นลูกธรรมดาเฉยเลยอะแต่ยังแต่ดีที่มันยังมี มีวุ้นออกมาอยู่อะ ไม่มีอะไรเลยอะขอทุกคน อุ้ยแล้วเพื่อนก็เล่นลูกสีทองด้วยนะเนี่ยเป็นเป็นไม้ใบไม้สีทอง ไปเราไปซื้อดีกว่าว่ากี่บาทนะ ฉันว่ามัน restart แล้วมั้งเอายังยังเดี๋ยวสองนาที เอา restart แล้ว มาซื้อให้หมดสต็อกเลย <coughs> กี่บาท มีของโหดขายไหมอันนี้ไม่มีเลยอะ ไม่มีสต็อกเลย มีแต่แอปเปิลแอปเปิลสามพันสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อแอปเปิลมาแล้ว สามพันสองร้อยบาทเลยเหรอ นี่ไง apple seed ไปไปปลูกก่อนปลูกตรงนี้แหละ ปลูกตรงเอ้าปลูกไม่ได้นี่ แล้วก็ปลูกตรงนี้ก็ได้ อ่ารดน้ำเอา อุ้ยโตอุ้ยโตไวจังอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสบ้ารดน้ำให้หมดเถอะมันจะได้โตไวๆ อุ้ยมันจะอุ้ยมันโตไวมากเลยนะเห็นปะ มันมีน้ำไงมันเลยดูดน้ำอุ้ยจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะอุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้ว โตไวมากเลยเป็นไรมากปะปะไป ฉันไปเก็บลูกนั้นได้ไหมอ่ะ อุ้ย ทำไมคนนี้ลูกมันทำไมทำไมคนนี้มันต้นใหญ่จังอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดิทำไมมันทำไมมันทำไมมันสูงจังอ่ะ สูงมากอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนสูงมาก โอ้ย น่าจะไปตรงนี้แหละ อย่าเล่นโอ้เมื่อมีนี่เล่นด้วยเหรอชิงช้าเนี่ย โอ้ยปีนยากด้วยนะ ถ้าเกิดว่าปีนอ่ะยากมาก ปีนสิ ทำไมมึงไม่ปีนวะ เอ้าปีนเถอะ ฉันไปผิดต้องไปทางนี้ อุ้ยระวังตกนะถ้าตกถ้าถ้าถ้ามันเริ่มใหม่ตกแค่นั้นแหละ โอ๊ย ปีนไปสิเอา แล้วมันก็มาตกซ้ำอีกนั่นแหละ ปีนไปสิโอ้ยปีนยากเนาะ ฉันจะไปดู อันเนี้ยเพื่อมันเพื่อมันปลูกอะไรใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ อย่าตกนะ ถ้าตกเริ่มใหม่แต่ต้นไม่ไม่อยากปีนแล้วนะ มันเหนื่อยนะเห็นปะ มันปีนไม่ได้ต้องไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมันปีนได้อยู่ ฝั่งนี้ปีนไม่ได้โอ๊ยมันโอ๊ย ยังไม่ได้พูดเลยเนาะ เมื่อกี้บอกว่าโอ้เสียงดังทำไมเนี่ยฮะ <coughs> โอเคสำหรับว่าถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ดอกไฮแหละและกูโรบอทต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย พอแค่นี้ก่อนเถอะ ไป สามด่านละ บ๊ายบาย